สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ได้ออกแถลงการระบุว่าศาลได้มีการออกหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลและทางด้านโยฮาฟกันเลนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและอาชญากรรมสงครามที่ก่อให้เกิดขึ้นอย่างน้อยวันที่แปดตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงอย่างน้อยวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่อัยการยื่นคำร้องขอออกหมายจับแถลงการระบุว่ามีเหตุผลอันสมควรที่จะเชื่อได้ว่าเนทันยาฮูและโยฮาฟกันเลนจงใจและรู้เห็นจนทำให้ประชาชนพลเรือนในกาซาต้องสูญเสียสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำยารักษาโรคเวชภัณฑ์ตลอดจนเชื้อเพลิงและไฟฟ้าซึ่งการกระทำเหล่านี้ไม่ได้มีความจำเป็นทางทหารที่ชัดเจนจึงถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทั้งนี้ทั้งสองอาจถูกจับกุมหากเดินทางไปยังประเทศใดประเทศหนึ่งจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศที่ลงนามในธรรมนูญกรุงโรมของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี นอกจากนี้ศาลยังตัดสินใจอย่างเป็นเอกฉันท์ที่จะออกหมายจับทางด้านโมฮัมเหม็ดเดอีฟผู้บัญชาการทหารของกลุ่มฮามาสในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและอาชญากรรมสงครามที่กระทำในอิสราเอลและปาเลสไตน์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้แล้วยังมีข้อกล่าวหาในความผิดต่างๆของการฆาตกรรมการทรมานการข่มขืนและความรุนแรงทางเพศรูปแบบอื่นๆอีกด้วยก่อนหน้านี้คาริมคานอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศได้ยื่นขอหมายจับในส่วนของกลุ่มฮามาสจำนวนสามคนได้แก่ยายาซินวาผู้นำกลุ่มฮามาสอิสมาอิลฮานิเย่หัวหน้าฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสและเดอิฟแต่ต่อมาทั้งอิสราเอลและฮามาสต่างยืนยันว่ายายาซินวาได้ถูกสังหารไปเมื่อเดือนกรกฎาคมส่วนทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ก็ถูกสังหารเมื่อเดือนตุลาคมอย่างไรก็ตามในส่วนของเดอิฟนั้นอิสราเอลได้อ้างว่าสังหารเขาไปแล้วเช่นเดียวกันแต่ทางกลุ่มฮามาสนั้นยังไม่ได้มีการออกมายืนยันเรื่องนี้แต่อย่างใดขณะเดียวกันนั้นทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูก็ได้ออกแถลงการโต้กลับทันทีโดยระบุว่าอิสราเอลนั้นปฏิเสธอย่างรุนแรงต่อการกระทำไร้สาระและเป็นเท็จรวมถึงปฏิเสธในข้อกล่าวหาที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเพราะเป็นองค์กรการเมืองที่มีอคติและเลือกปฏิบัตินี่เป็นการต่อต้านชาวยิวอิสราเอลจะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นเพื่อปกป้องพลเมืองของตนต่อไปและจะไม่ถอนออกจากวัตถุประสงค์สงครามทั้งหมดที่อิสราเอลนั้นกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นของเริ่มการปฏิบัติการความเคลื่อนไหวนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาข่มขู่หลายครั้งนะครับในการที่จะจัดการกับศาลอาญาระหว่างประเทศหากว่ามีการออกหมายจับทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนะครับแต่ดูเหมือนว่าศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ สหรัฐอเมริกานั้นออกมาข่มขู่นะครับก็ยังคงที่จะเดินหน้าในการที่จะออกหมายจับทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูในขณะที่นานาประเทศนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงแตกนะครับหลังจากที่มีการออกหมายจับเบนจามินเนทันยาฮูในครั้งนี้อย่างเช่นทูเคียนะครับอิลมาสทันรัฐมนตรียุติธรรมโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X บอกว่าการตัดสินใจของ ไอ ซี ซี ถือว่าล่าช้าแต่นับว่าเป็นการตัดสินใจที่เป็นบวกในการหยุดการนองเลือดและหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในปาเลสไตน์ส่วนฮาคานไฟดานรัฐมนตรีต่างประเทศก็แสดงความยินดีกับหมายจับดังกล่าวพร้อมชี้ว่ามันเป็นก้าวย่างที่สำคัญอย่างยิ่ง ทางด้านอิตาลีอย่างกุยโด กอเชโตรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าประเทศของเขาจะมีหน้าที่จับกุมเนทันยาฮูและการเล่นหากเดินทางมาเยือนอิตาลีแต่เชื่อว่าการตัดสินใจของ ไอ ซี ซี เป็นการตัดสินใจที่ผิดในการจัดให้เนทันยาฮูนั้นอยู่ในระดับเดียวกับฮามาสในขณะที่สเปนก็แสดงความเคารพต่อการตัดสินใจของ ไอ ซี ซี เช่นกันโดยแหล่งข่าวทางทหารรายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าพวกเขาจะปฏิบัติตามหมายจับสเปนเคารพการตัดสินใจและการดำเนินการสอดคล้องกับความมั่นคงและก็พันธสัญญาธรรมนูญกรุงโรมและกฎหมายระหว่างประเทศนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ